สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้จะพามา ดูนะครับ มีคนถามนะครับว่า ระยะ ช่องลมนี่มันกี่เซนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็ หลังจากคลิปนี้ผมก็จะไป ทำตู้ เจ บินนะครับ ให้ชมกัน แต่ว่า ผมทำดอก ลำโพงสามนิ้วนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นตู้ปิดนะครับ ตู้ เจ บิน แต่ว่า จะเอาแค่รูปทรงมันเฉยๆครับ แต่ว่ามันจะไม่เป็น ลมออกนะครับ มันจะเป็นตู้ปิด เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ จะมาวัดให้ดูก่อนว่ามันกี่เซนนะเนี่ย ก็เท่าไม้บรรทัดนี่ครับ ผมมาทาบเลย แล้วผมก็ตัดเลย ผมกะเอา ไม่รู้ว่ามันกี่เซน นี่ครับ อยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ สูงก็ประมาณ หกจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ เทคนิคคืออยากทำให้ ตู้ลำโพง ดอกลำโพงสามนิ้วครับ อยากให้มันมีเสียงเบสระยะ ห้อง ปิดมันนะครับ เราอย่าทำใหญ่เกินนะครับ ใหญ่เกินก็จะเสียงบวม เล็กเกินก็จะไม่มีเสียงอีก ตามที่ผมทำมา จากประสบการณ์นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เจ็ดเซน หกจุดห้า นะครับ อยู่ประมาณนี้ แล้วยาวไหม ยาวเท่า ดอกมันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เสียงก็เปิดให้ฟังแล้วนะครับ ส่วนดอกลำโพงก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ทำตู้เจบิน อันนี้ก็เสร็จแล้วก็จะรื้อออก แกะรื้อออก ก็ทำตู้ใหม่นะครับ ตู้นี้ก็ ทิ้ง นี่ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครอยากดูตู้สูตรไหนก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะทำให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ